สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปที่ถ้ำเขาพญาพายเรือนะคะ ที่อำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดถึงแล้วฝ้ายจะถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูนะคะ ดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ถ้ำเขาพญาพายเรือกันแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ทางขึ้นแล้วนะ อันนี้เป็นบริเวณรอบๆนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่หน้าปากถ้ำแล้วค่ะ เรากำลังจะเข้าไปข้างในกันนะคะ ด้านในนะคะก็จะเป็นถ้ำเขาพญาพายเรือนะคะ คือบันไดทางลงที่เราลงมานะคะ ก็จะมีพระพุทธรูปนะคะที่อยู่ในถ้ำ ก็จะมีทางลงไปหลากหลายถ้ำนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในกันนะคะ ว่าจะเป็นแบบไหน แต่อาจจะมืดนิดนึงนะคะ ข้างในก็จะเป็นพระนอนนะคะ องค์ใหญ่มากๆเลยค่ะ นี่คือความงามของพระพุทธรูปนะคะ แต่อาจจะมองไม่เห็นไม่ชัดนิดนึงนะคะ ด้านในไม่ค่อยมีไฟนะ ตอนนี้เรากำลังจะลงไปถ้ำพญาโปดนะคะ ลงไปด้านล่างค่ะ นี่นะคะ คือเราเดินลงมาแล้ว อันนี้จะเป็นด้านล่างนะคะ ด้านในจะลึกนิดนึง ค่ะ ตอนนี้เราก็ออกมาจากถ้ำแล้วนะคะ แอบผิดหวังนิดหน่อยเพราะว่าด้านในถ้ำไม่มีไฟนะคะ มันก็เลยไปต่อไม่ได้ อย่างที่ถ่ายเลยเนาะมันมองไม่เห็นอะไรเลยค่ะ ก็เลยไม่ทำให้เราได้เห็นหินงอกหินย้อยนะคะ ที่อยู่ตามธรรมชาติด้านในที่ลึกๆลงไปนะคะ ก็เลยถ่ายมาให้ดูไม่ได้แล้วก็เข้าไปไม่ได้ด้วย เพราะว่าไฟมันไม่มีนะมันเข้าลำบากค่ะ และอีกอย่างหนึ่งเพื่อความปลอดภัยนะคะ เราก็เลยยุติการถ่ายทำไว้ก่อนค่ะ ส่วนท่านใดนะคะที่มาเที่ยวน้ำตกไซเบอร์นะ แล้วอยากเลยมาถ้ำเขาพญาพายเรือนะคะ ก็สามารถเลยมาได้เลยนะ มาช่วยกันทำบุญท่านจะได้มีปัจจัยนะคะ ในการพัฒนาที่ท่องเที่ยวให้มันดียิ่งขึ้นกว่านี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ครั้งหน้าจะพาไปที่ไหนต่อก็โปรดติดตามกันต่อไปนะคะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ฝ้ายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ